สาวขาเลาะวันนี้ตะแลแต่แต่ไปฮอดแยกคลองตันจ้า เข้าในเมืองแน่มื้อนี้ไปว่ายน้ำกันเธอ อากาศมันร้อนแล้ววันหยุดไม่รู้จะไปไหน ก็ไปว่ายน้ำกับพี่นะคะ ผู้บ่าวผู้สาวในคอนโดนี้ก็มีแต่คนน้อยๆจ่อยๆเด้อเมืองฉันเนี่ยก็อุดมสมบูรณ์ก็บ้านเขาเนาะเอ้ยมีแต่คนแนมกับซามแล้วก็ฉันสวยเนาะฉันมั่นใจฉันก็เลยใส่ขันสิล่อให้แต่จอยนี่ศาสตร์นี่ฉันก็สิบ่ได้ใส่ดอกจ้าเพราะว่าออกกำลังกายหาหน้าที่ฉันก็เศร้างาบงาบแล้ว เบปากก็ได้ซุ่มใจจอยนั่นอ๋อมาถึงก็มี welcome drink ไปเลยจ้าเหล้าโทญี่ปุ่นหรือเหล้าโทเกาหลีดอกฉันก็บ่จัก กินแล้วก็วินหัวดีดีจ้า ขึ้นมาข้างบนก็จะเป็นบรรยากาศตอนนี้ก็สี่ทุ่มกว่าแล้วนะจ๊ะมุดน้ำแบบไพรเวทไปโลด
จ๊ะ
แล้วมื้อนี้ฉันก็มีการแสดงให้น้องน้อยเบิ่งนำเด้หญิง ฉันก็สิเฮ็ดเป็นแม่ชีลอยน้ำจ้า
โอเค สวยไหม สวย
เป็นจั่งใดล่ะข้าวหอม เจออภินิหารแม่ชีลอยน้ำของน้าไป หัวบ่เซาเลยจ้าระหว่างนี้ก็พากันลอยน้ำสองสามรอบจ้า
จ้า
อากาศก็เริ่มเย็นลง หนาวแล้วก็เลยสิเซาก่อน
Few moments later.
จากนั้นก็พากันไปล้างเนื้อล้างโตจ้า เตรียมโตกลับบ้านเฮากลับพี่สาวก็ถามว่าอยากมาถ่ายรูปเทิงฮังนกบ่เป็นวิวสามร้อยหกสิบองศา
ก่อนสิ
ถ่ายมาก็ได้ภาพบรรยากาศสวยๆมากจ้า ถึงเวลากลับบ้านอีหลีแล้ว ขอบคุณพี่สาวที่ให้มาลอยน้ำเล่นน้ำจ้า โอกาสหน้าเจอกันใหม่เด้อ รอบหน้าขอแบบไปย่างเดินเล่นชิลๆรับลมจ้า เจอผู้คนเจอสังคมฟังเพลงดนตรีอะไรแบบนี้ชิลๆเนาะก็คือกลับบ้านแล้วพักผ่อนเริ่มงานกันใหม่จ้า
ตอนนี้
สวยแน่เด้อในในภาพน่ะตัวจริงก็อีกอย่างหนึ่งก็อย่าว่ากันเด้อ